แรกก่อนนะคะ ตัวแรกพี่หนูถามสั้นๆก่อนว่า
เอาตัวแรกก่อน วันนี้มาขายกาแฟ
พี่ปูไปยาครับทุกคน
ปกติราคาเรา
เออ ถามสั้นๆก่อนว่าชื่ออะไรช่วยเรื่องอะไร
โอเค กาแฟที่ชื่อว่า Curas Coffee ค่ะ จริงๆปูพรีเซนเตอร์มา 4 ปีแล้วเป็นกาแฟที่ทานง่ายและดีมากเลย
โอ้
ใช่ เจ้าของแบรนด์ก็สวยด้วย ก็คือเป็นกาแฟที่น้ำตาล 0% ไขมัน
โอ้โห
0%ค่ะ
พี่ปูตัวนี้นะคะ พี่ปูปกติขายเท่าไหร่คะ
ปกติราคาเราจะ 440 บาท แต่วันนี้มาในราคาพิเศษมาก 189 บาทได้
โอ้โห
โอ้โหจับเวลา5 นาทีให้กับพี่ปูหน่อย
3 ใช่ได้3
พี่ปูหนูให้ขายตัวนี้5นาทีนะคะ เดี๋ยวพี่ปู present เต็มที่เลย
โอ้โห
ได้เลย
อ่ะ มา
พี่ปูไปยา
ก็
5
ครับ
ง่ายๆเลยนะคะ
นาที
ไม่ต้องจับเวลาให้พี่ปูขายไปเลยครับ
ราคาเรา
ไม่ได้เราหลายแบรนด์
พี่ เอา
ช่วยช่วยกันขายได้ดี
อ่ะ
ได้เลยค่ะแม่จ๋าแม่พูดก่อนเลย
อ่ะพี่ปูจัดการเลย
เนี่ยตอนดึกดื่มกาแฟกันไหมจะได้ตื่น
เอาผมดื่มครับดื่มชงมาเลย
เออ
เดิมค่ะ
ชงมาขอน้ำขอ
ขอน้ำร้อนหน่อยจ้า
เห็นไลฟ์กันหลายชั่วโมงแล้วเลยอะ ก็จริงๆแล้วกาแฟ Curas Coffee ดื่มแล้วหุ่นดีค่ะเพราะช่วยเรื่องการแบบงดเรื่องหิว น้ำตาล 0% ไขมัน 0% ถูกกว่าไปร้านกาแฟอีกก็คือซองไม่เท่าไหร่เนาะ40 ซองได้ต้อง ไอ้3 ซองได้ต้อง189 บาท
ห้ามยกแก้วกินน้ำ
พี่ปู
โอ้โห
ทุบแก้วเลยเหรอแก้วใสๆก็ไม่ได้เหรอ
หนึ่งห่อมี 30 ซอง
อือหือ
อย่างนี้
ชงให้ดูอย่างเดียวนะ
สวยมากครับเอ้ยคุ้มมากครับพี่
โอ้ โอ้โห
คุ้มสุด
ขอบคุณค่ะ
พี่ปูขอโทษนะคะดูแลตัวเองดีขนาดนี้อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็ โอ้ปูตอนนี้ปูเนี่ยจะ37แล้วเนี่ย
โอ้โหสวยมาก
โอ้โห
ๆหน้ามันเด็ก18เลยครับพี่
ขอบคุณค่ะ
หนูโตมากับพี่ปูเลยหนูชอบมากโอ้
ชอบดูละครเรื่องอะไรคะเรื่องแรกแฟนสาวกับกิ๊กแก้ว
หนูจำชื่อเรื่องไม่ได้เพราะหนูดูทุกเรื่องหนูเป็นสาวกช่องเจ็ดเลย หนูโตมากับช่องเจ็ดไงพี่ก็เลยแบบมีพี่ที่แบบพี่ปูสวยมาก
อยากกินกาแฟครับขอกาแฟหน่อยครับ
แบบไม่ว่าจะผมไม่ว่าจะตัวไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คือหนูให้พี่นะทั้งวัน
ชงเลยครับ โอเค ผมจะชงกาแฟ
ค่ะ
เลยอ่ะทุกคน จิ้มกาแฟให้พี่ปูตกใจอยาก
ฝากด้วยค่ะวันนี้เรามาในราคาพิเศษมาก 189
เออชื่อว่าคิวรัสนะคะหลักๆเลยก็คือเรื่องของความปังความสับใช่ไหมพี่เราพูดไม่ได้เยอะ
คิวรัส เรื่องความหุ่นเรื่องแบบการดูแลตัวเองแบบ
เออ มัน มันพูดไม่ได้มันต้องแบบว่าปังปังสับสับเออ
แล้วถุงใหญ่มากนะครับใน1ถุงเนี่ย30ซองนะครับ 189 บาท30ซองทุกคน
ปังปังสัก
เออ
ราคาดีมากบ้าไปแล้ว
พี่ปูตอนนี้ออกไปก็คือหลักแสนแล้วนะเดี๋ยวรอซื้อพายยอดกันทีเดียวเนาะ
โอ้เย่ขอให้ซื้อกันเยอะๆค่ะเพราะเจ้าของน่ารัก
อ่ะ จะจบที่1,000 ออเดอร์หรือไป
พี่ปูจะ
และสินค้าดีมาก
มีโอกาสพี่ปูจะมาที่บ้านเจนบ้างไหมเนี่ย
มีพฤศจิกาขอได้ยอดดีๆทั้งสองแบรนด์เดี๋ยวจะเข้าไปหาตัวเองเลยไปขายด้วย
อุ้ยขนลุกนะ
ใช่จะซื้อของกินไปให้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
เห็นไลฟ์กันดึกมาก
ใช่พี่ปูโอ้โหพี่ปูจะมา
แม่ถามดีกว่าว่าน้องบูมอยากได้อะไรจากอเมริกา
อ่ะน้องบูมอยากได้อะไรจากอเมริกาคะ
บูมอยากได้อะไรจากอเมริกา
ค่ะ อุ้ยไม่มันได้หมดเลยค่ะแล้วแต่เลยค่ะ ขอบคุณที่เอ็นดูค่ะ
เออ
หนูได้หมดเลยค่ะ
เขาบอกว่าถ้าสั่ง2ห่อจะได้แค่235
ทำไมทำ
บาท
ฮะ
โห
ใช่ค่ะราคาพิเศษมากค่ะ สั่ง2ห่อได้235 บาท ก็ทั้งหมด60ซองทานได้ต้อง2 เดือนนะคะ
อันนี้ดีนะสองห่อโคตรถูก
เป็นกาแฟที่กลิ่นหอมนะครับ
ใครอยากปังๆสับๆแนะนำตัวนี้เลยค่ะ
อ
ค่ะ
ื ม
หอมมากครับ
โอ้โห อ่ะบุม
มา
คือทุกคนกดให้พี่ปูเลยนะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าพี่ปูเป็นยังไงพี่ปูคือเราไม่ต้องพูดสรรพคุณกันเยอะ
กดให้หน่อย
เพราะว่า คือพี่เขารีวิวตัวเองไปหมดแล้วกับสิ่งที่เขาขาย แล้วคือ
จริง ถ้าไม่ดีก็ไม่รับแน่นอนพรีเซนเตอร์
ถูกต้องและอย่าลืมคำว่าพรีเซนเตอร์คือต้องกินทุกวันต้องอินกับสินค้าขนาดไหน และพี่ปูคือจึ้งสุดนี่ดูใกล้ๆ โอ้โห พี่ปูสวยมาก พี่ปูอยู่ตอนนี้อยู่ประเทศอะไรคะ
ตอนนี้อยู่ LA ค่ะตอน
โอ
โอ้โ
นี้เวลาที่
้
ห
เช้าอยู่ ตอนนี้เวลามัน11:30ค่ะ
101เหรอคะพี่ อะไรนะ อ๋อไม่ใช่
<laughs> ไม่อะ
LA
5 บาท
อ๋อ
LA เมื่อไหร่
10 บาทนะ
มาไลฟ์ขายของที่นี่ไหมมาไลฟ์ที่บ้านปูได้นะ
ให้หนูบินไป LA
ใช่แล้วมาไลฟ์ที่บ้านไหม
โอ้โห งั้นให้เจ้าของแบรนด์ทุกคนตามไปไลฟ์กันที่ LA ตั้งแต่พรุ่งนี้เนาะบินไปไลฟ์ที่ LA อุ้ยพี่ปูตอนนี้ 2,000 บ้านแล้วนะคะ อันนี้พี่ปูขายแบบไม่จำกัดใช่ไหม
เรามีให้30,000 ให้30,000บ้านเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
ใช่
ใจถึงมาก
พี่ปูขอ 30,000 บ้านทุกคน
เจ้าของแบรนด์สวยและรวยมากเนี่ย
เหลือ1 นาทีสุดท้ายกดให้พี่ปูหน่อยแล้
กดให้หน่อยนะคะ
ว
คิรัสคอฟฟี่ทานแล้ว
อุ้ยอร่อยมาก
ทานแล้ว
คอหอมไหมอันนี้
ครับ
อร่อยไหม
คอหอมไหม
อร่อยมากดื่มง่ายมาก
อร่อย
กลมกล่อมสุดๆ
เนาะ
เป็นกาแฟที่
แม่จ๋าแม่จ๋านี่คอหอมไหมจ๊ะ
มีอะไรนะคะ
คอหอมไหมจ๊ะคอหอ
โอ้โห
พี่ปูน่าจะไม่เข้าใจเขา
คืออะไรอะ
คอหอ
ลูกครึ่งมึงก็ไปคอหอยอะไรล่ะ
คอหอ
แบบเนี้ยค่ะพี่ปู
อิ่มนาน
มีอะไรนะ
เดี๋ยว
ทำไมต้องกระซิบกันนะ
อะไร
คุมหิวไหมคุมหิว
โอ๊ยทำไมต้องกระซิบไม่ได้ยิน อะไรนะ
คุมหิวไหมคุมหิว
แกน่ารักมากเลย <laughs> แกคนน่ารักเนี่ย
คอหอ
เอาไป
พิมพ์เข้ามาในไลน์ได้ปะ
เอาหนักกว่าเดิมอีก
โอ้ยอย่าพูดหนักกว่าเดิมอีกแม่อย่าพูดค่ะแม่จ๋า
ไลน์พูดไม่ได้ใช่
ใช่ โอเค
ต้อง I love TikTok ไว้ก่อน
I love TikTok ไว้ก่อนเหลืออีก15
I love TikTok ไว้ก่อน
วินาทีสำหรับกาแฟคิวรัสนะคะ
ทุกคนจ๋าตอนนี้นะถ้าเราพลาดกับ
ให้ก่อนเลยค่ะคิรัสคอฟฟี่
เออ
ทานง่ายมาก ตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะ ก็คือ2ห่อ235
ได้จ้ะโอเค
เอาหมดเวลาเรามาดูยอดกัน
อ่ะ แบรนด์ปูค่ะ เราสรุปก่อน
อ๋อหรือเราสรุปเลยหรือว่าเราสองแบรนด์รวมคะแบรนด์เดียวกันไหม
อันนี้ที่ผมใจสั่นเพราะว่ากาแฟหรือแกฟะอ๋อ
แยก
อืม นั่งคิดตั้งนานมาอย่างเสี่ยวเลย
น้องถามว่าเห็นหน้าพี่ปูแล้วใจสั่นเป็นเพราะกาแฟหรือว่าเป็นเพราะ แม่
อืม
ไม่คิดว่ามุกนี้ยังใช้ได้ในปี 2025
ต้องคิดนานนะเมื่อกี้
มางั้นเดี๋ยวเราไปอีกแบรนด์หนึ่งอ่ะแบรนด์เดียวกันไหมคะ
อืม
คนละแบบ
เป็นคนละแบรนด์
อ๋อถ้าคนละแบรนด์งั้นสรุปยอดเลยได้ไปทั้งหมด
สรุปยอด
4,000 บ้าน1 ล้านบาทค่ะ
ขอบคุณครับ
1 ล้านบาทนะคะ
อ่าไป
โอ้โหเป็นกาแฟที่สวยมากๆให้ตายเถอะ
โอ้โห
อีกแบรนด์หนึ่งขึ้นเลยใช่ไหม
โอ้ my god
อีกตัวหนึ่งของพี่ปูคืออะไรคะ
เอาของพี่ปูขึ้นอีกตัวนึงเลยจ้ะ
โอเคของตัวของปูเองค่ะเป็นตัวโปรไบโอติกกับ
อันในตัวของพี่ปูเองละจ้า
ตัวป่วย
สินค้า
ตัวไหน
ยังไม่มีฝากไปให้น้อง
กินอยู่มันแบบคือ
สินค้าไม่มีฝากไปให้
อ๋อสินค้าไม่มีฝากแต่มีตะกร้าไหม
แต่ฝากให้พรุ่งนี้จะส่งให้พรุ่งนี้
เอาลูกมา
งั้นพี่ปูต้องโชว์สินค้าให้เจนตลอดนะเพราะว่ามันบังคับให้โชว์
เพราะนี้คือแบบ ได้งั้นปูยังไม่มีเลย
เออมา
อ่ะก็คือเป็นตัวลีลาโปรไบโอติกกับพรีไบโอติกปูทำแบรนด์โปรไบโอติกขึ้นมาเอง
งั้น ขอราคาหน่อยค่ะพี่ปู
ปกติราคาเราโอ้โหราคาเรา1,290แต่วันนี้ปูลดให้เหลือ 599เลย
ก็
1,200เหลือ599
ใช่แล้วปูขายหมดสต็อกปูเลย 4,000 บาทจบปิด
ทำมือเป็นสามเหลี่ยมแล้วมันตกลงมา
โอ้โห4,000บ้านเท่านั้นด้วย
4,000 บาทเท่านั้น
โอ้โห
ใช่แล้วสรรพคุณคือใครอยากผิวใส
ต้องมาทานอะไรนี้
ตะกร้า
แล้วมันไม่ตี
หุ่นดีตะกร้าอยู่กับ
เดี๋ยว
ตะกร้าส่งไปเรียบร้อยแล้วครับ
ได้ค่ะเอามาแล้วมาแล้วจาก1,200เหลือ599เหรอคะ
ใช่ค่ะราคาพิเศษที่สุดแล้วไม่เคยทำราคาพิเศษแบบนี้ 4,000 บาทจบปิด
โอ้โหก็คือเธอฟังนะนี่เป็นตัว ลีลาไบโอติก
ลีลาใช่เป็นตัวโปรไบโอติก
อ่ะบูมจับเวลา5 นาทีให้พี่ปู
เป็นแบบใคร ได้โอเคใครอยากผิวสวยปังหุ่นดีก็เน้นตัวนี้เลย
ได้ค่ะแม่
เพราะว่าคนเราถ้าอยากจะแบบผิวใสผิวสวยลำไส้ต้องแข็งแรง แต่วันนี้เรามีราคาพิเศษเนาะจากปกติ 1,290 ตอนเปิดแบรนด์ตอนนี้ปูอยากให้คนได้แบบได้ลองจริงๆอ่ะเพราะปูแบบภูมิใจในสินค้าปูก็ปูลดเหลือ 599
อ่า
ปสี
หนึ่งกล่องมี 14 ซองก็คือ 4,000 บ้านเท่านั้นปิดส
ไม่เกมมีอะไรอีกไง
โอ้โห
ต็อกหมด
มี
นี่ตั้งใจขายจาก
ไม่ไหวกับบริษัท LPG นี้แล้วนะ
LA เลยถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่มาทำแบรนด์ขายเพราะภูมิใจในแบรนด์ตัวเองมาก
อืม นี่ดูสินค้า
นี่ค่ะทานง่าย
พี่ปูถ้ายอดปังต้องเอาตัวของจริงมาโชว์ในไลฟ์ด้วยตัวเองนะ
ได้โอเคเอางี้ละกันถ้ายอดปังวันนี้ขายหมดจะไปร้องเพลงในไลฟ์ไปเต้นด้วยเลยอ่ะ
โอ้ยพี่ปูบอกว่าทั้งหมด 4,000 บ้านพี่ปูจะมาบ้านเจนนี่ด้วยตัวเอง
จะไปเองเลยไปเต้นร้องเพลงช่วยไลฟ์ขายของครึ่งชั่วโมงลุยอ่ะ
อุ้ยดีว่ะไม่ต้องไป LA ละสบายใจจัง
แต่มาก็ได้นะอยากเจออยากพาไปเที่ยว
โอ้ยถ้าไปหนูจะทักหาพี่เลย
ได้เลยมาอยู่กันที่บ้านเดี๋ยวเปิดไฟไลฟ์ให้เลยเราก็มีไฟพร้อม
เก็บหน่อยค่ะ เออทุกคนของพี่ปูนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
มีของแค่ 4,000 บ้านลดจาก1,000 กว่าเลยนะพี่ปูเป็นคน
ลดจาก 1,290 เหลือ 599 คนถามตลอดว่าทำไมผิวใสหน้าเด็กก็ต้องเริ่มจากลำไส้ที่แข็งแรงก็คือตัวพรีไบโอติกโปรไบโอติกดีค่ะ
อืม
ใครที่แบบมีปัญหาเรื่องการเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยตัวเนี้ยปังสุด
กินยังไงคะ
ทานง่ายๆเลยค่ะซองเทใส่ปากค่ะอร่อยมาก
เทออกก็คือไม่ต้องชงไม่ต้องเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยเลย
ไม่ต้องชงค่ะเพราะเราเป็นคนใช้ชีวิตอย่างรวดเร็วก็ได้ไม่ต้องมีอะไรเยอะเนาะ
ต้องค่ะ
เทเข้าปากเลย
เออ แล้วพี่ปูอ่ะเป็นคนที่แบบ taste ดีทุกเรื่องนะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์อ่ะพวกสารสกัดอ่ะแกแบบจึ้งอยู่แล้ว
ต้องมี ใช่ค่ะเป็นแบบเป็นเราได้นวัตกรรมมาจากไต้หวันแล้วมี12สายล้านสายพันธุ์โปรไบโอติก
อือหือ
อื ม
ถ้าไม่ดีจริงไม่ขายเพราะไม่รู้จะมาขายทำไมแต่ว่าเป็นคนที่อินมากจริง
โอ้ อ่า
คนในไลฟ์พิมพ์ว่า
อร่อยมาก
คนในไลฟ์พิมพ์ว่าพอเอาพี่ปูเข้าใกล้ๆกล้องแล้วเขาเขินอะไรวะ
รสชาติอร่อยกินง่าย
<laughs>
เขินเนาะส่งจุ๊บไหม
โอ้โหตาย
<laughs>
ตายแล้ว
ไป
เออ มา
เป็นไงคะเร็วค่ะขอฝากหน่อยค่ะอยากให้ทุกคนซื้อจริงๆอยากมีกำลังใจทำแบรนด์ต่อด้วยจริงๆเป็นครั้งแรกที่มาทำเป็นแบบน้องมาขายของ
เออ
จริงๆถ้าวันนี้ยอดปังอีก2 วันเดี๋ยวจะเอาอีกสินค้าลง
โอเค ถ้าวันนี้ยอดปังอีก2ค่ะอีก2วันจะเอาสินค้าอีกตัวมาลงด้วย
โอ้ยขอบคุณค่ะนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เต็ง
กดเลยทุกคนตัวนี้นะคะชื่อว่าลีลาไบโอติกนะคะอันนี้คือดูแลตัวเองจากภายในสู่ภายนอกเลย
ใช่ค่ะเขาบอักว่าคน
หล ก
อย่าหน้าผิวใสหุ่นดี ปังๆก็คือตัวนี้เลย
ๆอ่าพูดคำว่าหุ่นไม่ได้นะครับโอเค
โอเค ปังๆแล้วก็ผิวดีแซ่
แซ่บ
อ่า
บๆใครที่อยากจะสวยตลอดกาลก็เน้นตัวนี้จริงๆเพราะว่า ตัวโปรไบโอติกเป็นตัวที่ช่วยให้เราแบบผิวแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง
เลิศมากทุกคนเอาเร็วรีบกดเลยค่ะเหลือกี่นาทีคุณบูม
เหลืออีก1 นาที 30 วินาทีสุดท้ายจ้าคือต้องบอกก่อนนะ
เออ
ใช่ขอลดราคาราคาดีมาก
คะว่าสินค้าตัวนี้ ความการันตีอยากให้ดูจากตัวคุณแม่ปูไปรยาเลยค่ะ
599 บาทจากราคา 1,290เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งไปให้ชิมนะโทษทีตอนนี้ทีมงานนอนกันหมดแล้วแล้วปูอยู่
แกพูดอยู่
LA อ่ะ
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้รอชิมเลยค่ะ
ฮาลาลมีนะคะมีค่ะ
ฮาลาลมีค่ะ
อุ้ย มีฮาลาลด้วย
ค่ะ
อิสลามนะคะสบายใจได้เลยมีฮาลาลนะ
ใช่ค่ะ it's halal แล้วก็เรามีวิจัยด้วยเราทำวิจัยมาหมดแล้วคือเป็นสินค้ามีคุณภาพดีจริง
เขาบอกว่าพี่ปูสวยเหมือน30กุมภาคือสวยแบบไม่มีอยู่จริงชอบ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เลิศ อ่ะถ้าอยากสวยแบบนี้กดเลยค่ะของพี่ปูนะ
ฝากหน่อยนะคะ กดเลยค่ะราคาพิเศษค่ะจริงลดที่สุดแล้วที่เคยลดมานะจริงๆ
อืม อ่ะทุกคนเร็วๆค่ะเอาให้จึ้งเอาให้จึ้ง
เอาให้จึ้งจริงๆจะได้กลับมาสัญญาเลยถ้าแบบถ้าหมด4,000นี่นะจะไปด้วยตัวเองเลยเนี่ย
โอ้โหพี่ปูจะมาบ้านเราถ้าตะกร้าหมด4,000
จริงไหมครับพี่ปู
ตัวเองกดเร็ว
จะมาช่วยกันแล้วจะไปจริง
ผมเหมาหมดเลยคนเดียวมา
โอ้โห
พี่ขายอะไร
ให้พี่ปูได้มาบ้านอ่ะ เออ
ไหน
อ่ะ ทุกคน
ได้เลยก็ฝากด้วยนะคะ
บูมหมดเวลายัง
ทานช่วงเช้าค่ะหนึ่งซอง
จ๋าเหลืออีก 6 วินาทีสุดท้ายค่ะ
เราสวยแต่เช้า ไม่ต้องแบบไม่ต้องผสมน้ำไม่ต้องอะไรเลยค่ะเทเข้าปาก
เออ
เป็นภาษาอังกฤษหน่อยค่ะ
โอเคพี่ปูขอบคุณนะคะ
5 ดีจบ Thank you.
พี่ก็ส่งของขวัญให้เยอะมากเลยแต่เราไม่เห็นเลยตัวเอง
โอเค ขอบคุณค่ะ
คนส่งของขวัญให้เยอะมากดูนะ
ไม่เห็นเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
พี่ฟิล์มมาตา
โอเคมา
แม่ออนพ่อน็อต
ขอบคุณแม่นะจ๊ะ
อ่ะ
ของขวัญเยอะมากแต่ไม่ขึ้นหน้าไลฟ์เลย
เมื่อกี้มีบวกเพิ่มนะเมื่อกี้ก็ซื้อไป2เหรอ มีแต่ยอดแตกไป1ได้ 50,000 บาทโอเคค่ะมา มีพี่การเอาตัวนี้ให้หน่อย
ดูของขวัญสิ
ครีมทานมคุณเป็ดเขา4 วัน
ดูของขวัญสิ
ได้แต่ว่าโอเคต่อให้หน่อยนะ
ดูของขวัญอีกแล้ว
มา
น่าจะตรงนี้
อุ้ยของขวัญอีกแล้ว
ครีมทานมคุณเป็ดก็4 วันแล้ว
ได้ค่ะ จ๋า
มา อันนี้ตัวไหนจ๊ะพี่จ๋า
ชาฟ้าใสครับผม
ชาฟ้าใส มา
อ่ะชาฟ้าใสนะคะ
เราเคยเจอกันหรือเปล่า
เราเคยเจอกันแล้วคะ
เมื่อกี้